ครับมื้อนี้พามากินนะครับ ผม ตำแตงนะครับปลาหมึกนะครับ แล้วก็มะเขือนานาชนิดนะครับ วันนี้เราจะกินกับนี่ครับ ผม เส้นมาม่านะครับ เส้นมาม่า ฮ้อนๆกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ เคยเห็นยายเจเฮ็ด ยายเจเอาตะเกียบกินน้ำ มะเขือม่วง ไปทั้งคุณเลย ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันได้พี่น้องเด้อ โคโรนากำลังระบาดนะฮะ เป็นได้ย่านอยู่พี่น้อง เพราะว่าการตายว่าเป็นการพักผ่อนชั่วคราว มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน เสพข่าวยังมีสติ เพราะว่าตอนนี้ ข่าวปลอมกระหลายข่าวจริงกระหลายนะครับ โคโรนามันก็เลย มันจะยาก เราเห็นว่าตายอีกแล้วเห็นว่า จักตายเงินยัง ตอนนี้แลนเซโคโรนาเบิดเอาโหลดคนกันแล้ว โควิด-19 โควิดน่ะมันวิดอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าเฮานั่นชีวิตบ่ถ้าขาดไปปัจจัยสี่เด้ ปัจจัยสี่มีหยังแน่วะเตี้ย ไม่กิน ไม่ขี่ กินแล้วบ่ขี่นี่ตายคักๆใส่ตันเนาะ มีสี่ไผบ่สี่นี่แสดงว่าความรู้สึกทางเพศเนี่ย บ่มี ตายด้าน สี่แล้วก็นอน ถ้าผู้ใดบ่พักผ่อนนี่ก็ตายคือกัน กินขี่สี่นอน ครบ ถึงสามารถกระเบิกบาน สังเกตรถ ซุ่มผัวบ่ซ้ำเศร้านะ คือว่าเมียบ่ซ้ำเศร้า ที่บ่เป็นตาอยู่ดอก เป็นงึดงิด เป็นแบบตั้งหน้าบ่สวย เป็นบะโลง เป็นบะเลง รู้สึกว่าขาดความหัก เพราะว่าตอนเช้านั่นเธอบ่ปล่อยน้ำใส่หน้าน้อง น้องก็เลยรู้สึก บ่โอเคเลย เพราะว่าอ้ายบ่ซ้ำเศร้า หน้าก็สิบ่อยากแต่ง หมู่ก็สิบ่อยากเว้า ข้าวก็สิบ่อยากกิน ไปเฮ็ดงานก็สิยังแบบเปียๆหน้าผากหย่อๆคิ้วหงิกๆ เพราะว่าผัวบ่ซ้ำเศร้า จอบด่าตะมุง เครียด ถ้าหมู่ผู้ใดเกิดอาการแบบนี้แสดงว่าผัวเราบ่ซ้ำเศร้า อย่าไปว่าให้หมู่ ถึงเที่ยงมาแดดออกเราสิหายดีดอก เพราะว่าคืนนี้มีลุ้น ผัวสิเฮ็ดการบ้านแน่นอน เว้าอีหยังวะ พูดไปทั่วเลย ไร้สาระ เอาพี่น้องเศรษฐกิจแบบนี้นะครับก็ซอยกัน อุดหนุนของไทยใส่ของไทย ห้ามกินผลไม้นำเข้าจากประเทศจีนเพิ่นว่า เฮาก็กินบักแง้ว บักข้อ บักหวดคา บักต้องแรงไป เล็บแมวไป เพื่อป้องกันโควิด-19 นะครับ สำหรับซุ่มที่ไปเที่ยวมา ก็ให้เห็นใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะฮะ กักตัว14 มื้อก่อนไปเลาะ มันบ่ตายหรอกนะฮะ แต่ว่าถ้าติดโรคนี่เสี่ยง มักอันซุ่มเมียฝรั่งมักกิน เลดิ โอเคอยู่ มื้อนี้บ่หึ่น บางมื้อนั่นหึ่นหึ่น หนวดหมึกอันนี้คือ เป็น หนวดหมึกกระดอง มีรสชาติแซ่บ สงกรานต์ปีนี้มีซีดีพี่น้อง อยู่เฮียนไผเฮียนมัน กินแปะสะอยู่เฮียน ตอนนี้ขอนแก่นกันงดแล้วถนนข้าวเหนียวข้าวสาร กรุงเทพบ่เหลือ งดเบิด แน่นอน ทางที่ดีกะเล่นน้ำอยู่เฮียน มีเวลาอยู่กับครอบครัวนะฮะ ให้มันกลับสู่สภาวะปกติก่อน อันนี้ผักคอสนะฮะ ไม่ใช่ผักกาดขาวนะ หลายคนถาม อ้าวเจ้ากินยังครับวะ ผักกรอบๆคือผักคอสนะฮะ